บ
ขอหน่อ
ขอบคุณคร
ย ขอับคุณค่ะ
บ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ในนี่ก่อน ขอ ขอก่อน ขอก่อน <laughs> ขอแกล้งก่อน
เขาแกล้งทองดีอ่ะ
ขอแกล้งทองดีก่อน ขอบคุณครับ ขอบคุณคร
เหันื่อยละมันบอกเหนื่อยละ
บขอบคุณครับ เหนื่อยมาก
ทองดีบอกเขาแกล้งเขาแกล้ง
ขอบคุณครับ โอ้
จะรีบมาจะรีบมานั่งได้นั่งไปก็ได้แล้วลูก ไหนอะ
เหนื่อย
เหนื่อยลิ้นห้อย
<laughs> มากินก็ได้อะเหรอ อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอ อเอาให้มันเหี่ยเอ็นดูมัน
ก่อนล่ะ
อืม เอาติ๊บไปหน่อย
ไม่มีไหนจีนอะไร
ไปเลยอ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ไอ้ไอ้ภูมิแปลงทอดกินนะ อร่อย
<laughs>
พอก่อนพอก่อนพอก่อน
ขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับก่อน อร่อย ขอบคุณครับก่อนแล้ว
<laughs>
อร่อย อร่อย <laughs> อ๋ออ่ะอ่ะอ่ะ
<laughs> เออ เก่งมาก
ไปลงไปไปไปมันไม่จะมาละ
กล้าไหว้กล้าไหว้กล้าไหว้งามมาได้ได้หน่อย
จะมาจะมาเนาะ
<laughs>
ไหว้บางงามเนี่ยไม่ได้กินแล้ว
ยิ้มหน่อยค่ะ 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 <laughs>